สวัสดีครับ ผมมิกนะครับจาก Scgoodhome วันนี้มีบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ปล่อยขายมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น ศูนย์ เจ็ด บี เอช ซี ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องเก็บของ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ หกสิบ ตารางวานะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามจุดแปด ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวก โลเคชั่นอยู่ใกล้กับแยกรวมโชค สันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ ห้า กิโล เดินทางเข้าออกง่าย ใกล้ตัวเมือง ตัวหมู่บ้านเองสะอาด สภาพแวดล้อมดีนะครับ แล้วก็มีพนักงานรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ขายก็หากต้องการกู้ซื้อกับทางธนาคารนะครับ ทางเรายินดีดูแลบริการเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับ ใครที่ต้องการซื้อบ้านนะครับ งบไม่เกิน สี่ ล้านหลังนี้ สามจุดแปด ล้านบาทเท่านั้น ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ